อันเยอะก็เยอะมากเลยถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะโอ้ได้มาเยอะแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติค่ะนี่ค่ะคุณยายมาช่วยช่วยเลือกหอยเลือกปูออกค่ะบางอันก็ได้เยอะบางอันก็ได้น้อยค่ะขยันหาก็ใส่หลายอันหน่อยก็ได้เพิ่มกันขึ้นมาค่ะ สะสมนาทีรับชมค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะเอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ17ส,สิงหาคมค่ะหาอยู่หากินเหมือนเดิมเราไม่มีเดียวเรานั่งงอมืองงอเท้าก็ไม่มีใครหาให้เรากินนะคะเราก็ต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะเช้านี้มาดูมาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะเช้านี้ค่ะใบไ,ไม้ก็เยอะหน่อยนี่ค่ะตอนนี้ใส่ไม่เยอะค่ะนี่ค่ะบางอันก็เยอะบางอันก็น้อย เราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะค่ะนีค่ะอันเยอะก็เยอะอยู่เทออกเราจะมีทั้งหอยทั้งปูวันนี้ปลาน้อยนะคะจัดการเทดูน้องแมวน้องแมวก็จะมายุ่งวุ่นนิดนึงเราไม่มีเราเรานั่งงอมืองอเท้าก็ไม่มีใครหาให้เรากินนะคะเราก็ต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะปเยอะปูหอยเจบไว้กินได้หมดนะคะเราไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้เอามาทิ้งนะกันพวกหอพวกปูบางวันก็แจกคนโน้นคนนี้บ้างค่ะเอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะหาอยู่หากินเหมือนเดิมตอนนี้ใส่ไม่เยอะค่ะนี่ค่ะปูเรานี่ค่ะอันเยอะก็เยอะมากเลยถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะโอ้นี่ค่ะปูเรานี่ค่ะอันเยอะก็เยอะมากเลยถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะโอ้ สวัสดีค่ะเช้านี้มาดูมาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะเชา้านี้นี่ค่ะบางอันก็เยอะบางอันก็น้อยเราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะปลาไม่เยอะวันนี้ปลาน้อยเทออกไปเรื่อยค่ะ นี่ค่ะเก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกนี่ค่ะปูเรานี่ค่ะอันเยอะก็เยอะมากเลยถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะโอ้ปลาไม่เยอะวันนี้ปลาน้อยอเทออกไปเรื่อยค่ะ นี่ค่ะเก็บปูเก็บ <Stars S 1> หอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกกาดเยอะปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะเราไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้เอามาทิ้งนะขาดเยอะปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะเราไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้เอามาทิ้งนะ ใส่วันเว้นวันเลยถ้าได้เยอะขนาดนี้แต่นี่ได้บ้างไม่ได้บ้างเยทิปก็เลยต้องใส่ทุกวันค่ะขยายหาพอจะได้เพิ่มนะก็ได้เพิ่มกันไปค่ะดีก็อยู่เฉยๆวันนี้โชคดีปูไม่ค่อยเยอะหอยไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ใส่มงไม่เยอะค่ะวันนี้ใส่มงยี่สิบอันกันพวกหอยพวกปูบางวันก็ แจกคนโน้นคนนี้บ้างค่ะยยกปลาไม่เยอะวันนี้ปลาน้อยเทออกไปเรื่อยค่ะมีค่ะบางอันก็เยอะบางอันก็น้อยเราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะปลาไม่เยอะวันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะสะสมหน้าที่รับชมค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะบางอันก็เยอะบางอันก็น้อยเราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะนี่ค่ะเก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกกานเยอะ ปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะเราไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้เอามาทิ้งนะสวัสดีค่ะเช้านี้มาดูมาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะเชา้านี้นี่ค่ะบางอันก็เยอะบางอันก็น้อยเราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อยอเทออกไปเรื่อยค่ะใส่วันเว้นวันเลยถ้าได้เยอะขนาดนี้แต่นี่ไ,ได้บ้างไม่ได้ม้างเนี่ทิพก็เลยต้องใส่ทุกวันค่ะถ้ายันหาพอจะได้เพิ่มสะสมนาทีรับชมค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะเยอะ ปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะเราไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้เอามาทิ้งนะช่วงนี้นะ้ำมันเยอะค่ะได้แค่นี้ก็เยอะแล้วขยันหาบางอันก็ได้เยอะบางอันก็ได้น้อยค่ะขยันหาก็ใส่หลายอันหน่อยก็ได้เพิ่มกันขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะ้ำมันเยอะค่ะได้แค่นี้ก็เยอะแล้วขยันหาสวัสดีค่ะเช้านี้มาดูมาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะเช้านี้ตอนนี้ใส่ไม่เยอะค่ะค่ะใบไม้ก็เยอะหน่อย ช่วงนี้น้ำมันเยอะค่ะได้แค่นี้ก็เยอะแล้วขยันทร์หาค่ะเก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกค่ะมีค่ะอันเยอะก็เยอะอยู่ เท okay, ออกก็จะมีทั้งหอยทั้งปูวันนี้ปลาน้อยนะคะวันนี้โชคดีปูไม่ค่อยเยอะหอยไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ใส่มุ้งไม่เยอะค่ะวันนี้ใส่มุงยี่สิบอันได้มาเยอะแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติค่ะเอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะสิบเจ็ดสิงหาคมค่ะหายอยู่หากินเหมือนเดิม การเทดูน้องแมวน้องแมวก็จะมายุ่งวุ่นนิดนึงนี่ค่ะเก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกบางอันก็ได้เยอะบางอันก็ได้น้อยค่ะขยันหาก็ใส่หลายอันหน่อยก็ได้เพิ่มกันขึ้นมาค่ะปลาไม่เยอะวันนี้ปลาน้อย เท okay, ออกไปเรื่อยค่ะเราไม่มีเราเรานั่งงอมืองอเท้าก็ไม่มีใครหาให้เรากินนะคะเราก็ต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่ะขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่มารับชมนะคะปลาไม่เยอะวันนี้ปลาน้อยเท okay, ออกไปเรื่อยค่ะ,คะนีค่ะอันเยอะก็เยอะอยู่เท okay, ออกก็จะมีทั้งหอยทั้งปู วันนี้ปลาน้อยนะคะเอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะสิบเจ็ดสิงหาคมค่ะหาอยู่หากินเหมือนเดิมวันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะวันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะสวัสดีค่ะเช้านี้มาดูมาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะ เชา้านี้นี่ค่ะปเรา